ไหม
เพื่อนเพื่อนช่วยกันร้อง เพลงวันเกิด ให้ลิซ่า
ร้องเพลงวันเกิด
ร้องเพลง
<laughs> เพื่อนเพื่อนช่วยกันร้องเพลงวันเกิดให้ลิซ่า นะ
เค้กวันเกิดของลิซ่าเป็นเค้กสตรอเบอรี่ ก้อน ใหญ่
ก้อนใหญ่
หนึ่งก้อน
เป็นเค้กสตรอเบอรี่ก้อนใหญ่หนึ่งก้อน
ลิซ่าตัดเค้กเป็นชิ้นเล็กๆใส่จานให้เพื่อนเพื่อน คนละหนึ่งจาน
นะคะ ให้คนละชิ้นคนละชิ้นใช่ไหมคะ และนอกจากเค้กสตรอเบอรี่แล้วยังมี
คัพเค้ก คนละหนึ่งถ้วย
อ่าฮะ
น้ำผลไม้ คนละหนึ่งแก้ว One cupcake and cake is a lot.
<laughs> นะ มีคัพเค้กให้อีกคนละหนึ่งถ้วยนะคะ มีเค้กหนึ่งชิ้น มีน้ำผลไม้คนละหนึ่งแก้วอีก นะ